เป็นบรรยากาศในการ
ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เปิด
จุดประกายและเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เยาวชนประชาชน
พิธีนะครับกิจกรรมการ
ผู้ที่พบเห็น
เชิญชวนนะครับวิ่งปั่นเพื่อจิตแจ่มใส
ส่วนใหญ่ให้เกิดความเข้าใจและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย
ต้านภัยโรคไม่ติดต่อ
ที่จะทำให้เกิดมีสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรง
โดยองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้าง
มีสุขภาพดีและมีการตื่นตัวในการออกกำลังกาย
นำโดยท่านนายกสุธีกรภักดีนะครับร่วมกับ
ทำให้เกิดกลุ่มการออกกำลังกายด้วยการวิ่งเดิน
รพสต. หนองละมานตำบลด่านช้างนะครับ
และปั่นจักรยานมือใหม่เพิ่มขึ้น
ท่านผอ.วีระ
วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรม
กำลัง
เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพดี
กล่าว ที่จะเปิดงานเพื่อเชิญนายก
ประชาชนเห็นความสำคัญและการส่งเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย
เปิดงานเปิดพิธี
ประชาชน
เปิดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปนะครับ
มีการออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งปั่นจักรยานอย่างต่อเนื่อง
นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ
ประชาชนมีการตื่นตัวในการออกกำลังกาย โดยการกิจกรรมที่สอง
มีทั้งอสม.
ผู้จัดกิจกรรมมีจำนวนผู้เข้า
ทั้งผู้นำชุมชนนะครับ
ร่วมกิจกรรมจำนวน 350 คน
และประชาชน
งบประมาณที่จากองค์การบริหารส่วนตำบล
ร่วมกันกิจกรรมนี้นะครับ
ในการจัดนี้ข้าวอาหารว่างจำนวน 1,500 บาทนะครับ แต่ว่ามีผู้รายนามผู้บริจาคครับธกส.
บรรยากาศ โดยรวมนะครับ
สาขาบรรพตพิสัยมอบน้ำดื่ม16ครับ สหกรณ์บรรพตพิสัยมอบเงินจำนวน
ส่วนนี้ก็คือ
1,500 บาท
การปั่นส่วนเดินก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ประธานกมลเอกประชา 500 บาทผอ.โรงพยาบาลผอ.บ้านหนองละมาน โรงเรียนบ้านหนองละมาน300 บาท ผู้สูงอายุในตำบล 1,600 บาท ร้านบรรพตรักษาสัตว์500 บาท
บรรยากาศที่
ผู้ช่วยผู้จัดการรส
จุดสตาร์ทนี่คือที่วัด
สาขาบรรพตพิสัย500บาท
วงคล้องนะครับวัดวงคล้อง
ร้านบ้านดาว500 บาท
มี
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรให้ขอ
คณะครูอาจารย์นำนักเรียนมาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
เรียนเชิญท่านสุธีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ได้กล่าวเปิดโครงการ ชวนกันเดินวิ่งปั่นเพื่อ
ผู้บริหารสถานศึกษาครับผู้นำชุมชนพี่น้องอาสาสมัครและผู้นำออกกำลังกายที่รักทุกท่าน
เสียงท่านนายกนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างกล่าวเปิด
วันนี้ เป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่งที่เห็นคนด่านช้างให้ความสำคัญกับการสร้างสุขภาพโดยเฉพาะ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับ
โรค NCD นะเราได้ยินข่าวเปิดทีวีดูในอินเทอร์เน็ต นโยบายของกระทรวง นะ ตอนนี้ ประเทศเรามีปัญหาในเรื่องของโรค NCD โรคไม่ติดต่อความดันเบาหวาน
ในโซนของนักเรียนนะครับ
ไขมัน แต่ตอนนี้คนในตำบลด่านช้างเรา ความดันโลหิตสูง 700 คน เบาหวาน 400 คน คนไข้ติดเตียง 40 เตียง
สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ
นะ อนาคต ในอนาคตถ้ายังปล่อยไว้ถ้าเราไม่ตระหนักเราไม่ป้องกันในการสร้างสุขภาพ
นี่คืออสม.นะครับ
คนด่านช้างจะมีคนติดเตียงเพิ่มอีกอย่างน้อยก็10% ในระยะเวลา 5 ปีข้างหน้า
เตรียม
นั่นคือ
ทำกิจกรรม
ในเรื่องสุขภาพ
เดินปั่นวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ
คนไข้หนึ่งคนจะต้องเสียแรงงานไปคนที่สองคนต้องดูแล นี่ก็ขอบคุณทุกท่านที่เห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานการเดินการวิ่งเพื่อให้ระบบ ไหลเวียนเลือดมันเป็นปกติ ก็ ขอเปิดการโครงการ ชวนกันเดินวิ่งปั่นเพื่อจิตแจ่มใสต้านภัยโรคไม่ติดต่อประจำปีงบประมาณ 2568 ณ
ท่านนายกนะครับ เปิด กิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ท่านผอ.จะมาร่วมกัน เดินปั่นเพื่อสุขภาพนะครับ
9 8 7 6
พิธีเปิดนะครับ
5 4 3 2 1
เป็นพิธีเปิดนะครับ